ขอสวัสดีพี่น้องทุกท่านที่มีใจศึกษาพระธรรมของพระเจ้าด้วยกันนะครับ วันนี้ผมอยากจะขอแนะนำเรื่องสามเหลี่ยมความรักจากพระธรรมโรมนะครับ สามเหลี่ยมความรักจากพระธรรมโรมคืออะไรครับ ก่อนนั้นอยากจะถามทุกคนว่า เรารู้ไหมว่าพระเจ้าทรงรักเรามากแค่ไหน พี่น้องทุกคนรู้ไหมว่าพระเยซูคริสต์ทรงช่วยเราให้รอดได้อย่างไรครับ เราตอบได้ไหมครับ บางคนอาจจะค้านว่า ทำไมเราต้องให้พระคริสต์ช่วยเราให้รอดด้วย เราช่วยตนเองไม่ได้หรือ แต่ผมอยากจะขอยกตัวอย่างจากชีวิตประจำวันนะครับ คนที่มีลูกน่าจะเข้าใจนะครับว่าบางครั้งลูกของเราอาจจะซนอาจจะดื้อนะครับ ลูกอาจจะทำผิดบางอย่างที่ตนเองไม่สามารถชดใช้ได้นะครับ เช่นลูกๆของผมนะครับชอบแต่บนหลังบ้าน และบางครั้งผมก็เตือนเขานะครับเตือนเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า ลูกระวังนะครับอย่าเล่นแรง อย่าแตะบอลแรงเดี๋ยวทำให้หน้าต่างแตกแต่เขาก็ไม่ฟังนะครับจนวันหนึ่งนะครับแตะบอลแรงทำให้เครื่องแอร์หลังบ้านของเพื่อนบ้านเกิดความเสียหายนะครับ ถ้าลูกโตแล้วผมอาจจะให้เขาชดใช้ได้นะครับ แต่ถ้าลูกอายุยังเล็กน้อยใครจะเป็นผู้ที่ชดใช้ และผมขอถามว่าคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับถ้าเรามีลูกดื้อนะครับเรารู้สึกดีใจไหมรู้สึกภูมิใจไหม อ๋อถ้าเราไม่รู้สึกโกรธนะครับอาจจะผิดปกติก็ได้นะครับ และสมมุติว่าลูกของเราเป็นวัยรุ่นแล้ว16 17ชอบซิ่งมอเตอร์ไซค์ เราเตือนว่า ระมัดระวังนะครับขับรถแบบนี้อันตราย แต่ลูกก็ยังไม่เชื่อฟังนะครับจนวันหนึ่งเกิดอุบัติเหตุทำให้ คนอื่นบาดเจ็บสาหัส นะครับ ลูกคนนี้อาจจะร้องว่าโอ้ลูกไม่ตั้งใจขอยกโทษด้วย ลูกขอโทษ ถึงแม้ว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับแต่ผมขอถามว่าใครเป็นผู้ชดใช้ คนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ จะมีความรู้สึกอย่างไรต่อพฤติกรรมของลูกแบบนี้นะครับ พี่น้องในพระธรรมโรมชี้ให้เห็นว่าพระเจ้าของเราทรงเป็นพระบิดา และพระองค์ทรงพระพิโรธต่อมนุษย์ที่ดื้อรั้นนะครับในบทที่1ถึงบทที่2นะครับ เราเห็นว่ามนุษย์ไม่เพียงแต่แลกความสัมพันธ์กับพระเจ้าผู้ทรงสร้างของเราไปแลกกับการกราบไหว้รูปเคารพที่ไม่มีชีวิต แต่ทุกคนได้ละเมิดคำสั่งของพระเจ้า ทั้งคนที่มีศาสนาคนไม่มีศาสนา คนถือศีลคนไม่ถือศีล คนรวยคนจนคนที่มีการศึกษาคนที่ไม่มีการศึกษา ทุกคน ได้ทำบาปต่อพระเจ้าทุกคนเป็นคนบาปในสายพระเนตรของพระเจ้าฉะนั้นทุกคนสมควรที่จะรับการลงโทษรับพระพิโรธ ของพระเจ้า แต่ปัญหาก็คือเราจะรับไว้หรือ พี่น้องมนุษย์เราไม่สามารถชดใช้ความผิดบาปของเราเองนะครับฉะนั้นพระเจ้าจึงจัดเตรียมความรอดผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับในพระธรรมโรมบทที่ 23 ถึง 25 นะครับเราเห็นถึง 3 คำนะครับที่อธิบายศาสนศาสตร์ เรื่องความรอดนะครับ3คำที่เปิดเผยหัวใจแห่งความรักของพระบิดาที่มีต่อมนุษย์ และให้เรามาดูด้วยกันนะครับสามเหลี่ยมแห่งความรักจากพระธรรมโรมเป็นยังไงนะครับ ให้เราอ่านโรมบทที่ 3 ข้อที่ 23 ถึง 25 นะครับ เพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า แต่พระเจ้าทรงมีพระคุณให้เขาเป็นผู้ชอบธรรมโดยไม่คิดมูลค่า โดยที่พระเยซูคริสต์ทรงไถ่เขาให้พ้นบาปแล้ว พระเจ้าได้ทรงตั้งพระเยซูไว้ให้เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปโดยพระโลหิตของพระองค์ ความเชื่อจึงได้ผล ทั้งนี้เพื่อแสดงให้เห็นความชอบธรรมของพระเจ้า ในการที่พระองค์ได้ทรงอดกลั้นพระทัยและทรงยกบาปที่ได้ทำไปแล้วนั้น พระธรรม3ข้อนี้นะครับทำให้เราเห็นถึง3ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความรอดนะครับให้เรามาดูด้วยกันนะครับ สามเหลี่ยมความรักนะฮะระหว่างพระบิดาพระเยซูคริสต์ และพวกเราที่เชื่อในพระเจ้าเป็นอย่างไรนะครับสิ่งแรกนะครับพระเยซูคริสต์ได้ทำอะไรเพื่อเรานะครับในข้อที่ 24 นะครับ ชี้ให้เห็นว่า พระองค์ทรงไถ่บาปของเราภาษาอังกฤษใช้คำว่า redemption นะครับก็คือการไถ่ให้พ้นบาปหรือการไถ่ให้ออกจาก การเป็นทาสของความบาปนะครับ สมัยนี้พวกเราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจตัวอย่างเรื่องการไถ่บาปเป็นยังไงนะครับ แต่ในสมัยก่อนในจักรวรรดิโรมันนะครับประชาชน1ใน3ส่วน เป็นทาสนะครับหรืออาจจะเป็นทาสมาก่อนนะครับฉะนั้นพวกเขาเข้าใจเรื่องความยากลำบากของการเป็นทาสนะครับหลายคนไม่สามารถใช้หนี้ของตนเองก็ตกเป็นทาสของคนอื่นนะครับ ความบาปของพวกเราวันนี้ทำให้เราเป็นทาสฝ่ายวิญญาณ ทำให้เราเป็นหนี้ต่อพระเจ้าด้วยนะครับ แต่ข่าวดีก็คือพระเยซูคริสต์ทรงไถ่เราแล้ว บนไม้กางเขนพระองค์ได้ทรงหลั่งพระโลหิตของพระองค์ลงมา พระโลหิตของพระเยซูคริสต์มีฤทธิ์อำนาจที่จะชำระความผิดบาป และไถ่บาปของเรานะครับ มีบางคนเถียงว่าศาสนาคริสต์ฟังดูง่ายๆนะครับเชื่อแล้วก็รอดมันง่ายไปหรือเปล่านะครับ แต่ผมอยากจะตอบว่ามันไม่ง่ายเลยนะครับจริงๆค่าไถ่มนุษย์มันแพงเหลือเกินนะครับ พระเยซูคริสต์ยอมจ่ายราคาสูงบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปของพวกเรานะครับเพื่อเราเองจะได้พ้นจากการเป็นทาสของความบาปนะครับนี่คือส่วนแรกของความรอดคือการไถ่บาปส่วนที่สองนะครับก็คือ การลบล้างพระอาชญานะครับ ถ้าเราดูในข้อที่ 25 เขียนว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นเครื่องบูชาลบบาปนะครับ คำนี้มาจากภาษาอังกฤษก็คือ propitiation คำนี้แปลว่าการลบล้างพระอาชญานะครับ ใครสมควรที่จะรับพระอาชญาก็คือมนุษย์ทุกคนนะครับเราทุกคนที่เป็นคนบาป เราสมควรที่จะอยู่ภายใต้พระพิโรธ แต่ปัญหาก็คือ เราจะรับไหวหรือ ใครสามารถรับพระพิโรธของพระเจ้าได้นะครับ ค่าจ้างของความบาปคือความตายนะการลงโทษหนักเหลือเกินนะเรารับไม่ไหวแน่นอนแต่พระเจ้าทรงรักเราพระองค์จึงให้พระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์รับ พระพิโรธแทนพวกเราบนไม้กางเขนนะครับ พี่น้องครับผมมีเรื่องเล่าที่สามารถอธิบายความจริงนี้ให้ชัดเจนขึ้นนะครับ สมัยก่อนมีชนเผ่านะครับที่ติดการพนันจน ทุกคนนะครับเป็นหนี้กันหมดนะครับบางคนก็ขายบ้านของตนเองบางคนมีครอบครัวที่แตกแยกนะครับ จนสุดท้ายหัวหน้าเผ่ารู้สึกไม่พอใจ จำเป็นต้องจัดการกับปัญหานี้นะครับ หัวหน้าเผ่าก็ประกาศว่าตั้งแต่นี้ไป ใครที่เล่นการพนันนะก็จะถูกจับแล้วก็ถูกลงโทษอย่างหนักก็คือถูกเฆี่ยนนะฮะ เมื่อหัวหน้าเผ่าประกาศกฎระเบียบนี้นะครับ บางคนก็ยังไม่เชื่อฟังนะฮะยอมเสี่ยงที่จะเล่นการพนัน จนบางคนเขาโดนจับแล้วก็ถูกลงโทษถูกเฆี่ยนอย่างหนักนะครับ จนในที่สุดนะครับ ประชาชน คนในชนเผ่าไม่กล้าที่จะเล่นการพนันอีกนะครับแต่วันหนึ่งมีคนมาบอกว่าเราได้จับคนหนึ่งที่แอบเล่นการพนัน เราจะทำยังไง หัวหน้าเผ่าก็ประกาศว่าพาคนนั้นมานะ แต่ปรากฏว่าคนนั้นคือใครรู้ไหมครับ คือคุณแม่ของหัวหน้าเผ่าเองนะครับ โอ้ทำยังไงดี หัวหน้า จะลงโทษแม่ของตนเองได้อย่างไรนะฮะแต่ในเวลาเดียวกันถ้าไม่ลงโทษทุกคนก็จะบอกว่า ไม่ยุติธรรมนะฮะ สุดท้ายพี่น้องรู้ไหมว่าหัวหน้าเผ่าคนนี้เขาทำอย่างไร เขามีวิธีแก้ไขก็คือเขาถอดเสื้อของตนเอง และเขาสวมกอดหลังของคุณแม่ และบอกกับคนอื่นว่า เฆี่ยนเขานะครับเฆี่ยนเขาแทน หลังจากหัวหน้าเผ่าถูกเฆี่ยนเสร็จแล้ว การลงโทษเสร็จแล้วนะครับ คุณแม่ที่ทำผิด จึงรับการปลดปล่อยนะครับ พี่น้องครับ นี่คือการสำแดงพระลักษณะของพระเจ้าทั้งความชอบธรรมและความรักในเวลาเดียวกัน เมื่อคนเราทำบาปเราสมควรที่จะถูกลงโทษ แต่พระบิดาให้พระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์เป็นผู้ที่ลบล้างพระอาชญาแทนพวกเรานะครับ และส่วนที่3ของสามเหลี่ยมความรักก็คือ justification justification ก็คือการนับว่าเป็นผู้ชอบธรรมนะครับ สิ่งนี้ได้เกิดขึ้นได้อย่างไร เมื่อพระเยซูคริสต์ทรงไถ่บาปของเรา และพระคริสต์ทรงลบล้างพระอาชญาแทนพวกเรา พระบิดาจึงนับว่าเราเป็นผู้ชอบธรรมนะครับคำนี้เป็นคำที่ใช้ในศาลนะครับ เมื่อผู้พิพากษาคนหนึ่งกล่าวว่า คนนี้ไม่มีความผิดแล้วนะครับ คนนี้ไปได้แล้วเป็นผู้ชอบธรรมแล้วนะครับ เป็นการตัดสินว่าเราจะไม่ถูกลงโทษอีกต่อไป พี่น้องนี่คือสามเหลี่ยมความรักจากพระธรรมโรม เราเห็นไหมว่าพระเจ้าทรงรักเรามากแค่ไหน ในเมื่อเรายังเป็นคนบาป พระบิดาทรงใช้พระเยซูคริสต์เข้ามาในโลก ทรงไถ่บาปของเรา ทรงลบล้างพระอาชญาของเรา และโดยความเชื่อเราสามารถเป็นผู้ชอบธรรมได้ในสายพระเนตรของพระเจ้านะครับ ให้เราตอบสนองด้วยกันนะครับ ตอบสนองอย่างไรนะครับ ให้เราเชื่อและวางใจในสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงทำเพื่อเราแล้วนะครับ แต่ถ้าเราเชื่อแล้วนะครับ ให้เรามีใจขอบพระคุณพระเจ้าอยู่เสมอนะครับ เพราะเราไม่มีอะไรที่จะอวดได้นะครับ ความรอดมาจากพระเจ้า 100% นี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำเพื่อเราแล้วนะครับ ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับความรอดด้วยกัน ขอบคุณพระบิดาที่พระองค์ทรงรักเราก่อน ในยามที่เรายังเป็นคนบาป พระบิดาทรงใช้พระเยซูคริสต์เข้ามาในโลก ทรงไถ่บาปของเรา ทรงใช้หนี้ให้พวกเรา ทรงทำให้เราคืนดีกับพระองค์แล้ว ขอบคุณสำหรับความรอดอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ให้เราชื่นชมยินดีในความรอดนี้อยู่เสมอ และให้เราแบ่งปันความรอดให้คนอื่นด้วย อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน